ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณโอมครับ คุณโอมเล่าว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณ เรื่องเทพ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเรื่องสิ่งลี้ลับทั้งหลาย ถ้าจะบอกว่าผมเป็นสายมูก็คงจะไม่ผิด อาจเพราะผมมีอาชีพประกอบธุรกิจส่วนตัว ผมจึงต้องอาศัยที่พึ่งทางใจเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการทำธุรกิจของผม ดังนั้นเมื่อมีสถานที่ใดที่เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้คุณด้านต่างๆ ผมกับเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่งก็จะพากันเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้น เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง ผมต้องบอกก่อนว่า ผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งซึ่งอยู่ในแก๊งเดียวกับผม เป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องเดียวกัน เพื่อนสนิทของผมคนนี้ชื่อว่าเติ้ล เติ้ลทำงานเป็นฟรีแลนซ์ เพราะฉะนั้นผมกับเติ้ลจึงมักจะเป็นเพื่อนร่วมทางกันเสมอ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม ล่าสุดผมได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของราหูย้าย ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงกันยายนนี้ ผมในฐานะของคนที่มีความเชื่อเรื่องของดวงชะตา ผมจึงวางแผนการเดินทางไปไหว้พระราหูที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสาน ผมขออธิบายคร่าวๆก่อนว่า ในทางโหราศาสตร์เชื่อกันว่า เวลาที่ราหูเคลื่อนย้ายไปประจำราศีใหม่ แบบที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ จะส่งผลต่อดวงชะตาตามลัคนาราศีของหลายราศี รวมถึงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนอย่างผมด้วย ผมจึงต้องไปเข้าร่วมพิธีไหว้พระราหูเพื่อความเป็นสิริมงคล และแน่นอนว่าผมต้องชวนเติ้ลให้ไปเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วยเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เติ้ลไม่ว่าง เพราะเติ้ลนัดกับครอบครัวไว้แล้วว่าจะไปไหว้พระราหูกับครอบครัว ครั้งนี้ผมจึงจำเป็นต้องเดินทางเพียงคนเดียว ผมวางแผนเดินทางหลังวันหยุดยาว เพื่อจะได้ไม่ต้องไปแย่งกินแย่งเที่ยวคนอื่น ดังนั้นช่วงวันหยุดยาวสี่วัน ผมจึงเปิดร้านให้บริการตามปกติ และปิดร้านให้ลูกน้องได้หยุดงานช่วงหลังวันหยุดยาว ผมก็ออกเดินทางวันที่แปด เพื่อที่จะไปร่วมพิธีไหว้พระราหูในคืนวันที่เก้า ผมวางแผนเอาไว้ว่าจะนอนค้างที่จังหวัดนั้นสองคืน ผมไม่ได้จองโรงแรมล่วงหน้า เพราะเพิ่งคิดว่าเพิ่งผ่านวันหยุดยาวไป น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องที่พัก ผมออกเดินทางตามแผนที่ใน Google Map โดยมีจุดหมายปลายทางคือวัดที่ผมต้องการไป แล้วผมจะไปหาที่พักแถวๆนั้น ผมเดินทางมาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพในช่วงเวลาประมาณเกือบๆบ่ายสามโมง บรรยากาศภายในวัดค่อนข้างคึกคักแม้จะเป็นวันธรรมดา ผมลองถามคนขายลอตเตอรี่ว่าผมจะหาที่พักแถวนี้ได้ที่ไหน คนขายลอตเตอรี่ตอบมาว่า หาดูเลยที่พักเยอะแยะไปทางไหนก็เจอ เพราะแถวนี้มันเขตตัวเมือง คำตอบของคนขายลอตเตอรี่ทำให้ผมคลายความกังวลเรื่องที่พักไปได้ ผมเปิดแผนที่ใน Google Map เพื่อดูแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญ ประเด็นก็คือตอนนั้นผมหิวข้าวมาก กะว่าจะไปนั่งกินข้าวในห้างสรรพสินค้าที่ใกล้ที่สุด แล้วจะได้ซื้อของใช้ที่จำเป็นด้วย เพราะผมลืมเอากระเป๋าเสื้อผ้าขึ้นรถ ซึ่งผมมานึกขึ้นได้ว่าลืมก็ตอนที่หาสายชาร์จโทรศัพท์ ตอนนั้นระยะทางที่ผมออกมาจากบ้านก็เกือบๆจะร้อยกิโลเมตรแล้ว ผมไปกินข้าวที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง พร้อมกับซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น หลังเสร็จธุระผมก็ออกไปหาโรงแรมที่พัก โดยที่ผมได้จ้างให้วินมอไซค์รับจ้างแถวนั้น ขับรถมอไซค์นำทางผมไป ด้วยเพราะผมเห็นว่าวินมอไซค์รับจ้างเป็นคนในพื้นที่ น่าจะรู้จักสถานที่ต่างๆเป็นอย่างดี ผมระบุความต้องการไปว่า ขอเป็นที่พักที่ไม่ไกลจากวัดที่ผมจะไปร่วมพิธีไหว้พระราหู วินมอไซค์รับจ้างขับรถนำทางผมไปจนถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง สภาพดูกลางเก่ากลางใหม่ แต่ส่วนตัวผมมองว่าสภาพโรงแรมแห่งนี้ค่อนไปทางเก่ามากกว่า คนขับวินมอไซค์รับจ้างบอกกับผมว่า โรงแรมนี้อยู่ใกล้ที่อยู่ที่กิน แล้วก็ไม่ไกลจากวัดด้วย ผมก็รู้สึกเห็นด้วยตามนั้น ผมเข้าไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ พนักงานแจ้งว่ามีห้องว่างที่ชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้า ผมจึงเลือกพักที่ชั้นสาม จากนั้นพนักงานก็ส่งกุญแจห้องพักให้กับผม ทันทีที่ผมหยิบกุญแจจากพนักงาน ผมรู้สึกขนลุกไปทั่วทั้งตัว ผมมีความรู้สึกแปลกๆ แต่ว่าด้วยความเหนื่อยเพลียจากการขับรถ ผมจึงปลอบใจตัวเองว่าคงไม่มีอะไร ผมคงจะรู้สึกกลัวที่ต้องอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเพียงคนเดียว ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าปกติผมจะมีเพื่อนสนิทมาด้วยเสมอ หลังจากที่ได้กุญแจห้องพักมาแล้ว ผมก็เดินไปหยิบของที่รถ และไม่ลืมที่จะหยิบกระเป๋าเครื่องรางของขลังจากหน้ารถมาด้วยเพื่อความอุ่นใจ เมื่อผมขึ้นไปถึงชั้นสาม บรรยากาศรอบข้างค่อนข้างวังเวง ผมรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก แต่ผมก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าผมเสพเรื่องลี้ลับมากจนเก็บเอามาคิด ทันทีที่ผมเปิดประตูห้องเข้าไป ผมรู้สึกถึงกลิ่นอับ เหมือนกับว่าห้องพักห้องนี้ไม่ได้เปิดใช้มานานมาก ผมเข้ามาในห้องแล้วก็เดินสำรวจความเรียบร้อยภายในห้อง อันที่จริงแล้วคือผมต้องการหาสิ่งผิดปกติ สิ่งผิดปกติในความคิดของผมก็คือคราบต่างๆ ร่องรอยแปลกๆ วัตถุแปลกๆ ผ้ายัน หรืออะไรก็ตามที่ชวนให้รู้สึกหลอน สยองขวัญ สั่นประสาท เมื่อพบว่าไม่มีอะไรผิดปกติแล้ว ผมจึงทำธุระส่วนตัว ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ผมทิ้งตัวลงบนเตียงนอนอย่างแรง ผมก็นอนเล่นโทรศัพท์สักพัก ดูรีวิวร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวบริเวณนี้ อ่านเรื่องราวนั่นนี่ไปเรื่อย และแน่นอนว่า ผมไม่ลืมที่จะเช็คอินจังหวัดที่ผมมาใน เฟซบุ๊ก และผมก็เผลอหลับไป ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นเพราะเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นข้างๆหู ผมมองเห็นชื่อฝน ผมรู้สึกแปลกใจกับชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ เพราะเป็นชื่อของแฟนเก่าของผม ผมกับฝนเลิกรากันไปเกือบห้าปีแล้ว ในตอนนั้นผมตัดสินใจไม่รับโทรศัพท์ และผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า พื้นเพของฝนเป็นคนจังหวัดที่ผมเดินทางมาในครั้งนี้ ผมเดาได้ว่าฝนคงจะเห็นว่าผมเช็คอินในถิ่นของเธอ แต่ผมไม่รู้หรอกว่าบ้านของฝนอยู่ที่ไหน เพราะเราสองคนเลิกกันไปก่อนที่ผมจะได้มาที่บ้านของเธอ ฝนโทรเข้ามาหลายครั้ง แต่ผมก็ไม่รับสาย ผมได้แต่นอนมองชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ สุดท้ายแล้ว ผมจึงตัดสินใจปิดเสียงโทรศัพท์ ผมได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆที่ข้างหูด้านซ้าย มันทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว จนผมต้องลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว ผมพยายามคิดว่าผมคงหูฝาด แต่ในใจก็แอบหวั่นอยู่เหมือนกัน ผมหยิบกระเป๋าเครื่องรางของขลังที่วางอยู่บนโต๊ะหน้าโทรศัพท์มาวางไว้ใต้หมอน แล้วก็เดินไปปิดไฟ แต่ก็เปิดโทรทัศน์ไว้เป็นเพื่อน ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสามทุ่มกว่า ผมนอนคิดทบทวนถึงเรื่องราวในวันเก่าๆระหว่างผมกับฝน ในขณะที่ผมกำลังจะหลับ ผมได้ยินเสียงกรุกครักกรุกครักดังมาจากบริเวณชั้นวางของใต้เพดาน ผมจึงมองหาที่มาของเสียง ผมเห็นเงาดำๆขยับยุกยิกยุกยิกอยู่บริเวณชั้นวางของใต้เพดาน ความคิดแรกก็คือ เฮ้ย แมวหรือเปล่า แมวเข้ามาได้ยังไง อารมณ์ของผมตอนนั้นคือหงุดหงิด ง่วง และผมต้องยอมรับว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนไม่ชอบแมว เพราะผมเคยโดนแมวกัด ผมจึงลุกจากที่นอนเพื่อไปดูว่าเป็นแมวหรือตัวอะไรกันแน่ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือเส้นผมของคนโผล่มาจากช่องนั้น ผมตกใจมาก ใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ผมมั่นใจว่าไม่ได้ตาฝาดแน่นอน เพราะแสงจากโทรทัศน์สว่างพอที่ทำให้มองเห็นบริเวณนั้นได้ค่อนข้างชัดเจน เสียงกรุกครักกรุกครักดังขึ้นเรื่อยๆ ผมเดินถอยหลังกลับมาที่เตียงช้าๆ ขาของผมสั่นเหมือนจะอ่อนแรง ผมรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง จึงใช้มือควานหากระเป๋าเครื่องรางของขลังที่ใต้หมอน มือผมกำกระเป๋านั้นไว้แน่น แล้วเงานั้นก็เริ่มปรากฏเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ผมจ้องมองที่เงานั้นแบบละสายตาไม่ได้ ภาพที่ผมเห็นตรงหน้าก็คือ มีใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งโผล่มาจากชั้นวางของนั้น สิ่งที่ผมสงสัยมาสักพักก็ได้รับคำตอบมาแล้วว่ามันไม่ใช่แมว และนั่นก็ไม่ใช่คนแน่นอน คนที่ไหนจะขึ้นไปอยู่บนชั้นวางของใต้เพดาน ผมก้าวขาไม่ออก น้ำตาไหลพราก ใบหน้าที่ผมเห็นนั้น เป็นใบหน้ายิ้มแบบเป็นมิตร แต่แฝงไว้ด้วยการเยาะเย้ย ร่างนั้นกระโดดลงมาจากชั้นวางของนั้นอย่างรวดเร็ว ผมเห็นร่างนั้นชัดเจนจนสามารถบอกได้ว่าเป็นหญิงสาวร่างเล็กผมสีน้ำตาลแดง แล้วร่างนั้นก็เริ่มพองอืดขึ้นเรื่อยๆ ทำเอาผมยืนนิ่งอึ้งและช็อกกับสิ่งที่มองเห็นอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเธอคนนั้น เปลี่ยนจากใบหน้าที่มีรอยยิ้มเป็นหน้าตาบูดบึ้ง ใบหน้าเขียวช้ำ ตาแดง ผมยอมรับเลยว่าณวินาทีนั้นผมกลัวจนฉี่ราด นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเข้าใจคำว่าผีหลอก ผู้หญิงคนนั้นเธอร้องไห้ฟูมฟายและกรีดร้องเสียงแหลมดังลั่น แล้วร่างนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาของผม ผมยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่าผมมีสติสัมปชัญญะเต็มร้อย ไม่ได้เมา เพราะผมไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มใดๆนอกจากน้ำเปล่า และผมก็ไม่ได้ฝัน เพราะผมยังไม่ทันจะหลับเลยด้วยซ้ำ ทันทีที่ผมก้าวขาออก ผมรีบคว้าโทรศัพท์มือถือแล้ววิ่งออกจากห้องไป ผมลงไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ด้านล่าง พนักงานก็ตกใจที่เห็นผมหน้าตาตื่นตระหนกวิ่งกระหืดกระหอบมา พนักงานสองคนรีบพากันเดินเข้ามาหาผม ตอนนั้นบริเวณนั้นไม่มีแขกคนอื่นเลย พนักงานพาผมไปนั่งสงบสติอารมณ์ ผมจำได้ว่าผมพูดไม่เป็นภาษา ผมพยายามจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พนักงานฟัง แต่ลิ้นมันพันกันไปหมด จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพัก ผมสามารถควบคุมสติตัวเองได้ ผมจึงเล่าเรื่องที่ผมเจอในห้องพักให้พนักงานฟัง ผมถามพนักงานด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่าที่นี่มีอะไร ทำไมผมถึงต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ พนักงานยืนก้มหน้าไม่ยอมสบตาผม แล้วพนักงานคนหนึ่งก็บอกกับผมด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักว่า ตั้งแต่มาทำงานที่นี่ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นโรงแรมเก่าแก่เปิดมานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีประวัติเสียหายอะไร ผมได้ยินคำตอบอย่างนั้น จึงบอกกับพนักงานว่า ถ้าไม่มีอะไรให้ไปเก็บของผมที่อยู่ในห้องลงมาให้ผมเดี๋ยวนี้ เพราะผมจะเช็คเอาท์ พนักงานสองคนนั้นหน้าเจือน หันไปมองหน้ากันท่าทางตกใจ แล้วพนักงานคนหนึ่งก็เดินไปหารปภที่ด้านหน้าโรงแรม การกระทำคำพูดของพนักงานทั้งสองคนนั้น ทำให้ผมยิ่งมั่นใจว่าที่โรงแรมแห่งนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ เพราะการขึ้นไปเก็บของบนห้องลงมาให้ผมนั้น ต้องใช้คนขึ้นไปเก็บของถึงสามคน ก็คือรปภและพนักงานอีกสองคน ทั้งที่ของในห้องไม่ได้มีอะไรมากมาย ผมคนเดียวยังถือขึ้นไปได้ ในช่วงที่พนักงานขึ้นไปเก็บของบนห้องนั้น ผมตัดสินใจโทรศัพท์หาฝน แฟนเก่าของผม ฝนรับโทรศัพท์และพูดขึ้นมาว่า มาถึงที่นี่ทำไมไม่โทรหากันบ้าง แล้วไปพักที่ไหน ผมจึงบอกชื่อโรงแรมไป ฝนถามกลับมาด้วยเสียงตกใจว่า พูดใหม่อีกทีสิ โรงแรมอะไรนะ พอผมบอกชื่อของโรงแรมทวนซ้ำไปอีกหนึ่งรอบ ฝนก็นิ่งเงียบไปสักพัก ฝนถามผมตอบมาว่า ใครแนะนำมา ผมจึงเล่าให้ฝนฟังว่าผมเข้ามาพักที่นี่ได้ยังไง พร้อมทั้งบอกฝนไปว่าผมโดนผีหลอก ฝนขับรถมาหาผมที่โรงแรม ฝนไม่ลงจากรถ แต่เร่งให้ผมไปเอารถของตัวเองแล้วขับตามฝนไป ผมขับรถตามฝนไปที่บ้าน คืนนั้นผมต้องนอนพักที่บ้านของฝน ซึ่งฝนอยู่กับพ่อแม่และลูกของฝน ฝนแนะนำกับพ่อแม่ว่าผมเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย และก็เล่าเรื่องที่ผมโดนผีหลอกให้พ่อกับแม่ฟัง แม่ตกใจมาก แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาว่าไปนอนได้ยังไงที่โรงแรมนั้น เคยมีคนฆ่ากันตายด้วยนะ เขาว่ากันว่าดวงวิญญาณคนที่ตายเฮี้ยนมากด้วย ผมนึกถึงภาพเหตุการณ์น่าสยดสยองนั้นแล้วก็ขนหัวลุก ในระหว่างการสนทนานั้น ฝนก็ค้นหาข้อมูลของโรงแรมแห่งนั้นในอินเทอร์เน็ตให้ผมดู ในนั้นปรากฏชื่อโรงแรมที่ผมไปพักอย่างชัดเจน โดยระบุว่าเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆาตกรรม และอำพรางศพไว้บนชั้นวางของใต้เพดาน คาดว่าเป็นฝีมือของชายหนุ่มที่เข้ามาพักด้วยกัน แต่คนร้ายได้หนีไปและซ่อนศพไว้ แม่บ้านของโรงแรมที่เข้าเวรทำความสะอาดบริเวณชั้นสามได้ทำความสะอาดห้องหลังจากที่ลูกค้าเช็คเอาท์ออกจากห้องไปแล้ว ขณะที่แม่บ้านใช้กุญแจไขเข้าไปทำความสะอาดห้องที่เกิดเหตุนั้น แม่บ้านได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากชั้นวาง ซึ่งเป็นช่องว่างระหว่างเพดานห้องพักกับผนังห้อง แม่บ้านไปตามพนักงานชายมาช่วยค้นหาที่มาของกลิ่นนั้น พนักงานใช้บันไดปีนหา และพบศพหญิงสาวถูกอำพรางไว้ จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบและกลายเป็นข่าวดังในขณะนั้น ซึ่งคนในพื้นที่จะรู้เรื่องนี้ดี ลักษณะผู้ตายที่ระบุไว้ตรงกับลักษณะของผู้หญิงที่ผมเจอ ผมจึงยิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นคือผีแน่นอน แม้เวลาจะผ่านมานานนับสิบปี แต่ความกลัวก็ไม่ได้เลือนหายไปตามกาลเวลาเลย คืนนั้นผมจึงอาศัยนอนที่บ้านของฝน และหลังจากเข้าร่วมพิธีไหว้พระราหู ผมก็ขับรถกลับบ้านทันที เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ผมรู้ว่าก่อนจะไปพักที่ไหน ผมต้องหาข้อมูลให้ดีก่อน ไม่เช่นนั้นอาจจะเจอเรื่องสยองกลางดึกแบบนี้อีก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ